ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืน เสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ อยู่ กทม. สานต่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ ได้เงินบาทใด อย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งรายเดือนมารอ คงพอให้แม่สบาย ผ้าสิ้นผืนใหม่ ถูกใจซื้อมาใส่หน่อย อาหารอร่อย ถูกปากแม่อย่าห้ามใจ งานหนักงานเบา จ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชาย ในวันที่กลับคืนนา ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบั่นทอน ปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหื่อไป บ่เสียดายดอกนาแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนมา ได้เห็นแม่มีสุขใจ ขอบใจหลายๆ พี่น้อง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อ มื้อนี้เมื่อยปั่นคันนา ก็เลยว่าฮ้องเพลงนี้ มันเข้ากับบรรยากาศดี บ๊ายบาย.